คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครับเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงบริเวณผาดำนะครับยังไม่สามารถดับไฟได้ส่วนจุดที่ผมอยู่ขณะนี้นะครับคือริมแม่น้ำแจ่มนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ฮอครับ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีการนำน้ำจากบริเวณนี้นะครับเข้าไปดับไฟป่าซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เข้าดับอยู่ประมาณ 22 เที่ยวนะครับสามารถที่จะป้องกันไฟไม่ให้ลามเข้าใกล้ที่ทำการอุทยานแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านได้นะครับส่วนด้านหลังของผมที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับคือบริเวณผาแดงครับใกล้กับอุทยานเช่นเดียวกันจุดนี้ยังไม่สามารถดับไฟป่าได้นะครับไฟป่าเกิดขึ้น 4 วันแล้วนะครับเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับที่ผาแดงตอนนี้ก็ยังดับไม่ได้ส่วนค่าอากาศที่อำเภอฮอดวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีฝุ่นควันค่อนข้างที่จะกระทบต่อสุขภาพนะครับ เกือบ 80 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรทีเดียวแล้วก็สูงสุดเมื่อช่วงเวลา 8 นาฬิกาประมาณ 130 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่ภาพรวมของฝุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีจุด มีหลายพื้นที่นะครับมีฝุ่นกระทบต่อสุขภาพแล้วก็จุดความร้อนเพิ่มขึ้นถึง 142 จุดทั่วจังหวัดนี่เป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่วันนี้มีค่าอากาศที่ยังคงวิกฤตอยู่ครับเพราะว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นด้วยและยังไม่สามารถดับได้แล้วเกิดขึ้นใหม่ มากสูงสุด ในรอบปีเลยทีเดียวครับของฤดูฝุ่นปีนี้ครับ